แม่เปียกแล้วฮะ เป่าให้แม่ได้ไหม เป่าให้แม่ได้ไหม เปียกบ่นี่ เปียกบ่นี่ เป่าให้แน่ เอาไปสิตีบ่ใช่ เป่าแหละ เป่าแหละ มันเปียกนะ เฮ็ดได้เป่านะ เฮ็ดได้เป่านะ ฮะ แม่ล้างอึให้เจ้ากินนี่นะ แม่เปียกนี่เป่าให้ได้ไหม เอาไม้ใส่น้ำส้ม ไผกินนี่ฮะ ไผกินคือกินบ่เบิดนี่ฮะ ฮะ ไผกินนะ ฮะ บ่ลูก ไผกินนะ มาเด้อ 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 จัดการรถ จัดการนั่น จัดการมันรถ
พ่อ
จัดการมันรถ
น่าละ
พอจะขึ้นนะก็ได้ ยิกบัดนี้ หูดังมึงตายบัดนี้
ได้แม่มานะวะ
มันบ่ได้อยากกินแม่ม
กินบ่แม่มนะ อยากบ่ อยากบ่ อยากอยู่ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนั้น ฮะ ทุจ้าก่อน ถ้าอยากกินนะ ทุจ้าเงินก่อน ทุจ้าเงินก่อน
แป๊บนึง ตัวเยอะนะ
ทุจ้าเงินก่อน โอ้ย โอ้ เจ้านั่นก็ตดแตกดอก ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ถ้าอยากนะ
ข้าวใช่ ข้าวใช่ลูก ข้าวใช่
ทุจ้าเงินก่อน
เอาใช่นี่ ข้าวให้ เออ ให้
ทุจ้าเงินนะแม่
ใช่หรือไม่ข้าว ข้าวใช่
จ้ำ จ้ำ
เปื้อนนะลูก
ตัวป่วน ตัวป่วน ตัวป่วน
นะ
ตกลงจะเอาอะไรนะ
ใช่เขา
ชอบเสียงดังตุ๊บตับตุ๊บตับ
เขาใช่ไหมลูก บ่อยากเขาอะ
นั้นบ่ได้อยาก แจ่วพริกบ่เนาะ ถามดิ
เอาเนี่ยบ่ลูก
แจ่วพริกบ่ฮะ
อ่ะ
เฮ้ติ จำบ่
อร่อยปะลุง
ทุจ้ากัน ทุจ้า
สบายดี
จ้า
มา มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ เอาปิ้งซี้นจ้า กำลังคือเรื่องเนื้อ
แหนม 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 เขาแต่ว่ากินนั่นกลัว
เอ้า
บ่กินข้าวนะ ชะ เจนนี่เอ้ย เสียงไหม อยู่ผู้เดียวเป็นตาย้านเนาะ
กลางคืนยังเจ๊กเนาะ
มึงเนี่ย
บุบบุบ
เสียงบลุมบุมต่ำมา เสียงใช่
เจ้ากินหยังเขาอ่ะ
เสียงตะรึมตึมต่ำ
นี่นะ
เถียงกิน เถียงกับอา เถียงกับอา
บางในเขาอ่ะลูกอย่า นั่น
เฮ้ย ยำ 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 แซ่บบ่ แซ่บบ่ ทุจ้าก่อนถ้าแซ่บนะ แหม บอกแล้วบ่ทุ ทุจ้าแล้วลูก ทุจ้า เออ ไปซั่นบ่ซะ
เฮ้ย ดีนะ เอา
ขอดีๆ เห็นได้มือขอนะ
นี่
ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้านี่ ขอซื้อบ่ทุจ้าช่าง หืม
ไปบ่
เนียมหนาเงิน แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ อ้ามดูปากนะ เบิดแล้ว
เอา
ให้ถิ่มให้เขา คนพี่ช้างอยากกินดิดอก เบิ่ง กินดิดอกบ่ ใช่ไหม มายิ้มหยังเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะ แห้งแจ๊กบัดนี้ แห้งแจ๊กบัดนี้
เมบใส่สิบัดนี้
ใจเพิ่น
งอกงอกงอก งอกแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย จอมยุทธงอก
โตไม่แต่อยากยุมดินนะ
นะ ถามมือนะเงิน แน่ แน่ อะไร แน่ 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 เฮ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ อยู่มาซีนหาอีก แซ่บกะทูจ้า ทูจ้า ถ้าแซ่บนะ
บ่ได้อยู่ภาคเก้าภาคเขา
ตูดไปตูดมาติ เออ ทูจ้า เออ ทูจ้ากันนอนทุ เว้ย ชาติเพิ่น พูน จักวิชา ฮ่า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 จะได้ก็หัวโปกลงหันก็ให้ละบัดนี้ เฮ้ย
เชื่อไหมลูก ไม่เชื่อให้ดอก
ทุจ้าได้ไหมอยากจะ มีแต่คอมีแต่คอ นอนนะบัดนี้ ไปใช้นะไปใช้นะ
ไปยมน้ำปุ่นเด้อ
เอาบ่วงเอาบ่วงมาสดแล้วบัดนี้
สดก็ยังบวงอ่ะสดยังบวงอ่ะ
เอาบ่วงมาสดแล้วบัดนี้
เอาป้าไปกินกับน้ำข้าวปุ่นแน่
เอาบ่วงมาสดแล้วบัดนี้
ข้าวเจียวอันนี้บ่
ก่อน ถักได้ฮะ เอาหาเงินไว้หาเงินเมียนไว้ หาเงินขอเอามาไม่อ้วนขอสามีอ้วนขอ มันก็บ่ให้คือกัน มามามา
ไม่เตะ
สิยืนให้ยังฉันยืนเพื่อ ยืนเพื่อ มาเด้อเด้อเด้อ
เอาไปไว้โอ้หวานตายห่า
เออ เอาไปไว้รถแล้ว ไว้นอนไว้นอนอม
มีว่าตกดีอ่ะ
มันบ่ได้ตกอยู่แล้วมันถิ่มลงเลย มันตกไปซะมันถิ่มลงเลย
ให้กนูไปหาเหยื่อสิไปหาห้างบ่
ไปเด้อไปเด้อ
น่ะ
คนขี้ดื้อเลย คนขี้ดื้อ
ว่าจะคุยบ่ น่ะ ขี่มาชดแจวนี่ ชมเนี่ย
อืม
หยำนะให้ก็ยืชื่อ
อืม ไปเด้อไปเด้อ เอามา ไปมาบวงอ่ะ เอาไปมาบวงไว้ เย็น
อ๋อ อ๋อ
มาห้องใส่หู ให้ยาเบอร์ แบบบวงมาไป บวงมาให้ไม่อ้วนมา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 บวงมา มาบวงให้ไม่อ้วนมาลูกมาเงินมันชับหนาโทรศัพท์อ่ะ มาบวงมา
เอาแบบ มาแจกไม่ไปชื่อไม่เด้อ
มามันเอามาให้เหรอ บ่ชื่อนะเนาะ
เอามาให้ยัง
คือประทุบดิ
โอ้ถูกเลิศ ถูกเลิศ ถูกเลิศ
บอกให้ทุบไปประทุบดิ เบิ่งสิเอายามันกินก่อน มาบ่วงมา ยา
โอ้ย
บัวแมงเด้
เอ้า
มา
เอ้า
เปลี่ยนไปลงที่สองมาเจน
เด้อ
เอาไป น้องเป็นนั่นว่านังห้องเด้เขียนดนตรีบอกเอ้ยเป็นนั่นว่า
เอ้ยเป็นนักร้อง
ร้องเนาะเริ่ม
น้องเฮ็ดดนตรี
น้องเฮ็ดดนตรีน้องนี่ มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่อ้วนสิตีก่อน ระวังกระโตกปิว มา
ฮะเขียนดนตรีเลย
ช่างกระดกกระเดี่ยแท้เนี่ย
นังห้องไปโรงเรียนนั่นนังห้อง
นักห้องไปโรงเรียน
นังห้องกันว่า
ดนตรีอยู่เฮือน
อืม
เบิ่ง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 มันเฮ็ดใส่เบิ่ง เบิ่งมันเฮ็ดใส่นะเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งจกลิ้นมาออกมาก่อนเบิ่ง มามามาจกลิ้นมานี่ นั่น นั่นนะ มานะแม่ เอาแม่เอาแมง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 
แมงสักแดงโอ้แมงอะดินี่
ตบไงสิ
พี่ต้องกินเอาแมง
แม่ยังหัวลุกจุกอยู่ ไปหาแมว ไปไป ไปมันจะไปให้แม่มันแกะเลย
โอ้ยอยากอวยเด้
พูดพูด พูด พูดฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันขึ้นให้ได้เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบิ้งความเก่ง เบิ้งหวานขึ้นแล้วมันจะ เออ เออ พูดพูด พูด พูด ขาสี่กระเดกระเดสิ ตั้งไปตะหึนอะไรเนาะสุ เออนอนอยู่หั่นแหละบ่ต้องมา เออ
เด้อเด้อ
ต้องออกมาเด้อ ຫຍັງ ໄມ່ເງິນຖ້ວຍນະ. ເອົາ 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 ບໍ່ເອົາແລ້ວກໍຢ່າລະ. ເອົາ.
ຂີ່ແຕ່ລົດບໍ່ເຈັນ ຂີ່ແຕ່ລົດຢູ່ບົນບໍ່ ລົມພັດໄປບໍ່?
ໂອ້ຍ ພໍດີແລ້ວ ລົມເອົາໄປ. ເອົາ. ຢູ່ຊື່ໆ ມືນັ້ນ. ເອີ ໄປຊີ້ນັ້ນຊີ້ນີ້.
ແຊບເດ້ ນ້ຳປຸ້ນນະ.
ຫື ມາແມ່ ມາແມ່ ຢ່າໄປລີ ໄປໄປລີມາ. ເອີ ເອົາໄປມ້ຽນ ເອົາໄປມ້ຽນ ຢ່າ ຢ່າ ພໍ. ນີ້ ເອົາ ເອົາ ມາໄປດິ. ເຮັດຄືໝາກກະຕໍ້ໃຊ່ບໍ່?
ເຈ້
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ຢ່າປູດນຳເພິ່ນໄປ.
ເອົານີ້ ເອົາລູກອະ ປ້ອມ ເອົາບໍ່ນີ້?
ເຂົ້າປຸ້ນນຳແມ່ອ້ວນ.
ກິນໄໝນີ້? ມື້ນີ້ ເອົານີ້.
ຈະເອ ຈະເອ ຈະ ອຸ ໂອ້ ຈັ່ງແມ່ນງາມ.
ເມຍໜາຂະໜາດນັ້ນ. ບໍ່ເອົາແລ້ວບໍ່? ຢ່າແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ຈັ່ງແມ່ນງາມເນາະ.
ເອົາອີກບໍ່ນີ້? ບໍ່ແມ່ນເຂົາຊິຢາກຕິ. ໄປແລ້ວ ໂອ້
ຢູ່ລະຄຸນກິນ
ໄປເງິນ ຍັງໄງບັດນີ້?
ໂອ້ ແກ້ວນະ ຕົກ ມັນວ່າແກ້ວນ້ຳມັນນັ້ນນະ. ມັນເຜົາ ເຄີຍກັ້ນໃຈມາກວະ.
ມັນເປັນຢາງແລ້ວວະ?
ຢາງບໍ່ ແກ້ວຢູ່ ແກ້ວບາງ.
ມານະແມ່ ເບິ່ງ ເອົາມາບັດນີ້ ເອົາມາ. ແກະ ແກະເບິດເລີຍເນາະ ຂີ້ເກັດຂີ້ກ້າງເສຍເນາະ. ໄດ້ມີແສມາຕີໜຶ່ງກັນໄດ້ ມັນຊີ້ໜ້າມາເດີພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ຂີ້ດຽດເດ້ ມຶງໄປຖາມເພິ່ນ.
ແບກອີກ ແບກໄມ້ແສອີກ ທາງຕາເງິນ ໜຶ່ງອັນ ເຮັດທີ່ຕີມັນດູ ເຫັນໃຊ່ໄໝ? ບໍ່ໄດ້ຢ້ານ ບໍ່ໄດ້ເຄື່ອນຂົນກົ້ນມັນຈັກນິ. ໂອ້
ไปเอามาอีกอ่ะ ให้มือ
ความขี้ดื้อของมัน เปิดโทรทัศน์นะ เห็นเบิ่ง เอาบ่ แม่อ้วนสิปล่อยกินขี้ดินนะบ่ ฮะ แม่อ้วนสิปล่อยเล่นขี้ดิน อยากก็กิน แม่อ้วนว่า หน้าเพิ่นนะเงิน เอาบ่ มานี่จ้ะ กับกล่องขนมนี่เนาะ เบิ่งแน่เงิน เบิ่งแน่ โอ้ย ตามเคย เบิ่ง
ตู้มาเปิดเพลงแดนมันพ่ออยู่
งอกบ่ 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 กะนิงกะนิงกะนิงกะไนกะนิงกะนิงกะไนกะนิง ลุก ลุก อันงอกบ่ งอกบ่ ฮะ ว้า เอาใจมันก่อนนะ ไป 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 ลูกไป กลับมาพี้ลูก มาพี้ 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 นี่เล่นพุ่งนี่ นี่ นี่
ไปบ้านไปเด้อ
โอ้
ไปเขียนไว้เด้อ
ใช้รีโมทเด้ รีโมทเด้ รีโมทเด้ เปิดโทรทัศน์ไว้ เปิดโทรทัศน์เบิ่งไว้
มันก่อน
ใช้ใบรีโมทนะ เปิดโทรทัศน์เห็นเบิ่งนี่ มันไม่ไหวแล้วนะเนี่ย มันเหนื่อยนะเนี่ย นะ พูดเข้าไปไปสั่นกันเนาะ มึงแน่เงิน มึงแน่เฮ้ย มึงแน่เฮ้ย
สบายใจ
บ่เฮ้ย เพิ่นเข้าไปสั่งนะเฮ้ย เออ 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 ไงก้นมันจะบ่ ใช้รีโมทอะมันนี่
มันต้องหูหิวมาเปิดแดงนะครับ
ปรับจักบาทบ่ ปรับหมัก 10 บ่ หืม
มันถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
หืม
มันถ่ายคลิปไว้ที่แบบว่ามันใหญ่มากนะ เห็นเบิ่งนะ
ว่ามันดื้อ มันมึนซำใดติ ว่าไล่มันมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจักรอบบ่ ล็อกไว้ก่อน จะนั่ง
หืม ไว้ขายในนอนได้ไหม
เออ เอ้ย ไปช้างล็อกไว้แล้ว แห้งเลย อยู่ไม่แห่ก็ได้ สิล็อกไว้เบิดนี่ บ่ให้มีหยังในห้องนี่ ให้มีแต่โตมันนี่ บ่า
เออ แบบมันสมมุติว่าแบบเก็บออกไปเลยนะ
เก็บออกไปเลย ปล่อยมัน
เก็บออกไปเลย
แม่น ห้องกูกวกอยู่
ห้องกวก กวกนะ
เอาแต่ของเล่นให้มันติ ฮะ มันก็ความขี้ดื้อนะ ป้าลุงเอ้ย ดื้อคักดื้อแน่เนาะ ไป โอเคจ้ะ ป้าลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอโตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไปละ สบายดีละ สวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้แล่นได้ โอ้ย มา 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 มาลูก มา มา ไป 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 เบิ่งกว่า จ่าย สินอนอยู่จังสิ ไป ไป ไปนำแม่ใบปะ ใช่แม่ใบเด้ ไปได้ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมาเลยจ้ะ พู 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 ไปนำแม่ใบพูปะ แม่ใบเด้ แม่ใบเด้ โอเค ไปแล้วเนาะ